อา้าวทีเด็ดเก,ดเกมนี้มาดูกันหน่อยครับเกมที่สองเข้ามาเรตาครับจะเอาสองบูย่านะแต่ว่าในช่วงจัลลุโมนแบบนี้ครทีมอาร์เซนอลมาเอาคืนเหมือนกันแล้วเป็นนี้เดล่าก,กับแฮชไปค้ำด้านหน้าแล้วโจ๊กเกอร์สายแนวหลังยิงเปิดสองน็อกดาวน์ครับปิดงานทีม W A P ไปอาร์เซนัวนี้โจ๊กเกอร์แม่นๆม่นเลยสามสามตัวแล้วครับเปิดเข้ามาทริปเปิลอิลิมไปกันต่อรออะไรกินม้ามาเรื่อยๆเรต้าดันสูงครับเปิดสกา์เลยไล่หลังเข้ามา แล้วตรงนี้ยื้อกันอยู่นานเลยครับอาเซเป็นยิงคอนเกนสิบห้าตัวเข้าไปแล้วครับแนวหลังพยายามจะปิดสไนเปอร์โจเกอร์แล้วพี่กกยื้อโจเกรจอเกร,อกร์ยื้อย,อยู่แล้วโดนลวงหลังโป้ปังมายังไหวยอยู่แล้วก็ยิงเปิดตรงนี้โอ้โห,โห,โหแลวคริสเก็บไปแล้วเรตา้าแล้วเซรีอาเซเป็นว่ายังไงดีครับเหมือนจะเคียงง่ายๆ่าวนเดียวจบเลย เกมนี้มีให้ลุ้นอยู่ A G G ออกอรีกลับมาแล้วครับก็เจอเร่อง K O I ด้วยมีอาเซเวนเหลือ3โดยประก,กแบแซนวิชอย่างนี้อันตรายเลือกเกินครับเหลือกันอยู่3คนสำหรับอาเซเวนต้องหาทางเล่นให้ได้ตอนนี้ A G G ตีข้างซ้ายมาแล้วขยับมาเรื่อยๆกับสกายเลอร์เช็คไปครับไม่เจอ3คนแล้วยิงลูกสซ้ำมาและพืนที่เปิดโลง่งยังดีที่มีเนินครึ่งตัวเล่นได้แล้วระเบิดจากพี่แฮกโอ้โหและแฮกเปิดได้อย่างนี้เสร็จดีครับ เมกซิโก,โกลุกขึ้นมาเล่นต่อได้ก็ยังดีกัที่จวนเล่นซัพพอร์ตอย่างที่ว่ามาด้วยเป็นกันที่แย่เลย แล้วในระหว่างนั้นนี่คือดึงกลับมาทามิ่งเดียวกับอาเซเว่นดันสูงครับแล้ววงมันไปไหนกันแน่ตอนนี้วงนั้นจะเข้ากลางสุดไปแล้วคแกประเบิดโถเข้ามาจากทางเอจจีอยามจะขับไลอ่อาเซเว่นพื้นทีด่ดีกว่ามากเลยครับมีรถบัสคันใหญ่เรียกวาไว้ให้ก็ไม่ต้องกังวลโดนแจมแต่เอจจีตอนนี้แย่เลยรับโอ้ตูเ้เล็กๆตรงน,นั้นนี่มันกัน,กนได้ไม่สุดเท่าไหร่แล้วแฟดฟีแช่มาสองลูกครับตอนนี้เอจจีเล่นลำบากแล้วเม่ใช่โกมีโอกาสจะล้มสูงแถมโดนใบด้วยแล้วโดนลุงมาสองทางกลางไหมคิงระเบิดใส่เขาหนึ่งขออองาเซนล เป็นใจร้อนแล้วกาเมสคิงขึ้นดำหน้าไปเจีจีเริ่มมูฟตามจะเกิดเหตุการณ์เวียนเดียนยุ่งป่ากันแล้วพื้นที่อาเซนเป่นเสียเปรียบม,มากโจโกเกอร์มือทรายของขอาเซนก็เกือบจะเจ็บเหมือนกันแต่ว่าด้านหลังของอีจีโดนประกบเข้ามาจากเทม K.O.I. แล้วเปิดน็องดาวเข้าขมารวบรวดโจโกเกอร์กับกาเมสคิงตัดประกบทันทีแล้วเสียสกิลไปแล้วสำหรับ K.O.I โดยเฉพาะโคโน่แล้วพี่แฮ็กกับกาเมสคิงของขอาเซนเข้ามาประกบต่อเลยฮะยเราเดสตพุ่งเข้ามาตามเปิดแบบง่ายๆตัวนี้กาเมสคิงรูดมาหนึ่งเก็บวินาล Javier, cuéntame, ¿qué seremos, Javi?